โรงเรียนบ้านนาเพียงใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตสอง ตั้งอยู่ที่บ้านเสริมสุข ตำบลจุมพล อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย เปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม มีเขตพื้นที่บริการจำนวน แปด หมู่บ้าน คือ บ้านนาเพียงใหญ่ บ้านนาเพียงใหม่ บ้านนาเมือง บ้านเสริมสุข บ้านโปร่งเย็น บ้านนาเพียงน้อย บ้านนาสมบูรณ์ และบ้านเตาถ่าน โรงเรียนบ้านนาเพียงใหญ่นำการบริหารงานโดย นายวีระโพธิลูกขา ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายนิติพลพลแสน รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีโครงสร้างการบริหารงานแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มบริหารงานได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ โดยนายชนะสุทธิประภา เป็นหัวหน้างาน กลุ่มบริหารงานงบประมาณ โดยนางเสริมสุขขันธจักร เป็นหัวหน้างาน กลุ่มบริหารงานบุคคลโดยนายสุดสาครมากอง เป็นหัวหน้างาน กลุ่มบริหารงานทั่วไป โดยนางสาวเข็มพรวิริยานุรักษ์ เป็นหัวหน้างาน วิสัยทัศน์โรงเรียน สร้างคนดี มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีทักษะพื้นฐานด้านอาชีพ บนพื้นฐานความพอเพียง คำขวัญโรงเรียน สร้างคนดี มีคุณธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์สถานศึกษา มีทักษะอาชีพบนความพอเพียง เอกลักษณ์สถานศึกษาที่โรงเรียนได้ปลูกฝังให้แก่นักเรียนทุกคนคือ ยิ้มง่าย ไหว้สวย รวยน้ำใจ พุทธศาสนสุภาษิตประจำโรงเรียน นัตถิ ปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี เป็นปรัชญาของโรงเรียนบ้านนาเพียงใหญ่ หมายถึง ปัญญา คือความรู้ทั่วถึงเหตุผล สามารถวิเคราะห์ได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้องว่าอะไรดีอะไรชั่ว ควรทำหรือไม่ควรทำ ก่อให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตและส่งเสริมตนเอง ข้อมูลสารสนเทศโรงเรียนบ้านนาเพียงใหญ่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวน สองร้อยแปดสิบห้า คน เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน บุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบ คน ได้แก่ ผู้บริหาร สอง คน ข้าราชการครู สิบสี่ คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยง หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง สอง คน โรงเรียนบ้านนาเพียงใหญ่มีพื้นที่ สามสิบเอ็ด ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบสอง ตารางวา มีอาคารเรียนทั้งหมด สี่ หลัง อาคารอเนกประสงค์ หนึ่ง หลัง โรงฝึกงาน หนึ่ง หลัง และบ้านพักครู สอง หลัง มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน โรงเรียนบ้านนาเพียงใหญ่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ละรายวิชาระดับ สาม ขึ้นไป เพิ่มขึ้นทุกรายวิชา เมื่อเทียบระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพตรงตามมาตรฐานของสถานศึกษามาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน ตามประกาศกำหนดค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ กระบวนการบริหารและการจัดการของโรงเรียนบ้านนาเพียงใหญ่ ใช้รูปแบบการบริหารนาเพียงโมเดล ร่วมกับหลักการ พี ดี ซี เอ มาใช้เป็นนวัตกรรมทางการศึกษา เพื่อพัฒนาการบริหารงานในสถานศึกษา ภายใต้บริบทของโรงเรียนขยายโอกาส โดยเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมระหว่างภาคีเครือข่าย อาทิ นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหาร สำนักงานส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล โรงพยาบาล สถานีตำรวจภูธรโพนพิสัย วัด ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากการใช้นาเพียงโมเดล ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ คิดสร้างสรรค์ และการคิดเชื่อมโยง แบบบูรณาการ มีทักษะการทำงาน มีกระบวนการจัดการแก้ไขปัญหา มีคุณธรรมและจริยธรรมค่านิยม ลักษณะที่ดีตามที่โรงเรียนกำหนด ผ่านการลงมือปฏิบัติ นวัตกรรมนาเพียงโมเดล ตลอดจนมีความรับผิดชอบ ทั้งต่อตนเองและต่อสังคม มีวินัย มีจิตอาสา มีน้ำใจต่อผู้อื่น เสียสละ ประหยัดอดออม ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ นอกจากนี้ยังมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกเพิ่มขึ้น มีทักษะการคิด วิเคราะห์ แก้ไขปัญหา มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และได้รับรางวัลการแข่งขันวิชาการต่างๆ นอกจากนี้ยังส่งเสริมพัฒนาครูให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญตามความถนัด ความสนใจ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้แก่นักเรียน ส่งผลให้มีครูได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะ เป็นวิทยาฐานะชำนาญการจำนวน สาม คน มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บุคลากรโรงเรียนบ้านนาเพียงใหญ่ เป็นบุคลากรแห่งการเรียนรู้ โดยครูทุกคนได้เข้ารับการอบรมเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning อย่างสม่ำเสมอ จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ วางแผนการจัดการเรียนการสอนตามโครงสร้างหลักสูตร ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการแก้ปัญหาผู้เรียน และปัญหาอื่นๆภายในโรงเรียน เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ ด้วยการดำเนินงานตามมาตรฐานที่กล่าวมาข้างต้น ทำให้โรงเรียนบ้านนาเพียงใหญ่ได้สร้างวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ขึ้นมาได้หลายรายการ เช่น นวัตกรรมนาเพียงโมเดล นาเพียงใหญ่หัวใจพอเพียง การสร้างอาชีพจากอิฐบล็อกปูพื้น ศิลปะขี้เลื่อย จากการดำเนินงานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปัจจุบัน โรงเรียนบ้านนาเพียงใหญ่ได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจ ดังนี้ นายวีระโพธิลุกขา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาเพียงใหญ่ ได้รับรางวัลต่างๆ เช่น เป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ระดับผู้บริหาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหาร โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับประเทศ ระดับดีมากประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ พนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียน และนักศึกษากระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเสมาพิทักษ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ รางวัลครุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ระดับดีเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลประเภทสถานศึกษา รางวัลบรรณสารสมโภช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นวัตกรรมการจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับทอง และกำลังเข้าสู่กระบวนการประเมินระดับเพชรต่อไป โรงเรียนต้นแบบด้านการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียนภาษาไทย เพื่อแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว นวัตกรรมน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ นาเพียงใหญ่หัวใจพอเพียง ซึ่งได้รับการเผยแพร่ผ่านรายการ พฤหัสเช้าข่าวสพท เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด